ถ้าคุณขึ้นเครื่องบินแล้วถูกแอร์โฮสเตสมองด้วยสายตาดูถูก คุณจะทำอย่างไรถ้าแท้จริงแล้ว คนที่ถูกดูถูกกลับเป็นลูกสาวเจ้าของสายการบิน วินาทีนั้นทั้งห้องโดยสารต้องหยุดหายใจ เพราะไม่มีใครคาดคิดว่าความลับจะถูกเปิดเผยกลางอากาศ แอร์โฮสเตสสาวยืนยิ้มอยู่หน้าประตูเครื่องบิน เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นดังกรุบกรับไปตามทางเดิน เธอมองผู้โดยสารทีละคนด้วยสายตาเฉยชา กลิ่นน้ำหอมราคาถูกปะปนกับกลิ่นอากาศอับชื้นในห้องโดยสาร เสียงหัวเราะคิกคักของผู้โดยสารบางคนดังขึ้นแผ่วเบา แต่สายตาของแอร์โฮสเตสกลับไปหยุดที่หญิงสาวในชุดเรียบง่าย หญิงสาวถือกระเป๋าผ้าเก่าๆ เสื้อผ้าที่สวมใส่ไม่มีแบรนด์หรู เธอก้มหน้าเดินอย่างสุภาพ ทันใดนั้นแอร์โฮสเตสขยับริมฝีปาก น้ำเสียงเย็นชาและแฝงการดูถูกไหลออกมา กรุณารีบหาที่นั่งขยะทำให้ผู้โดยสารท่านอื่นเสียเวลา หัวใจหญิงสาวสะดุ้ง สายตาจากผู้โดยสารรอบข้างหันมามอง เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นรอบทิศ หญิงสาวเงยหน้าขึ้น แววตาของเธอเต็มไปด้วยความสงบ แต่แฝงด้วยความมั่นใจ ขณะเดียวกันแอร์โฮสเตสกลับยกคางขึ้นสูง บรรยากาศในห้องโดยสารเริ่มตึงเครียด เสียงเครื่องยนต์เครื่องบินที่กำลังทำงานดังครืนครัน ผสมกับจังหวะหัวใจของหญิงสาวที่เต้นแรง มือของเธอวางลงบนเบาะที่นั่งอย่างมั่นคง ปลายนิ้วสัมผัสเนื้อผ้าเย็นเฉียบ ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความสง่างาม ผู้โดยสารบางคนเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ สายตาหลายคู่จับจ้องมาที่เธอ ราวกับกำลังรอคอยบางสิ่งที่กำลังจะเปิดเผย แอร์โฮสเตสยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ริมฝีปากบางขยับขึ้นด้วยรอยยิ้มที่ไม่จริงใจ เธอคิดว่าหญิงสาวเป็นเพียงคนธรรมดาที่ไม่มีค่า แต่เพียงเสี้ยววินาที สายตาของหญิงสาวเปลี่ยนเป็นเย็นเฉียบ ราวกับประกายมีดคมกริบที่แทงลึกลงไปในหัวใจของคนมอง เสียงกดปุ่มโทรศัพท์ดังขึ้นจากชายวัยกลางคนแถวหน้า ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเคารพเมื่อสายถูกต่อ เขาเอ่ยเรียกชื่อหญิงสาวด้วยน้ำเสียงนอบน้อม ผู้โดยสารเริ่มแตกตื่น บรรยากาศเงียบสงัดราวกับทุกเสียงถูกกลืนหาย เหลือเพียงเสียงลมหายใจที่หนักขึ้นเรื่อยๆ หญิงสาวยกสายโทรศัพท์ขึ้นแนบหู เสียงทุ้มนุ่มของปลายสายดังลอดออกมา คำพูดเพียงไม่กี่คำทำให้หัวใจของทุกคนชะงัก แอร์โฮสเตสยืนนิ่ง ดวงตาเริ่มสั่นไหว รอยยิ้มที่เคยมั่นใจหายวับไปราวกับละลายกลางอากาศ เสียงในสายพูดออกมาอย่างชัดถ้อยชัดคำ ลูกพ่ออยู่ออฟฟิศแล้วเพิ่งเช็คข้อมูลเห็นว่าเครื่องบินลำนี้ลูกขึ้นใช่ไหม หญิงสาวตอบด้วยเสียงเรียบ ใช่ค่ะพ่อเครื่องลำนี้แหละ ทันใดนั้นบรรยากาศในห้องโดยสารก็ยิ่งหนักอึ้ง ผู้โดยสารรอบข้างต่างมองหน้ากันด้วยความสับสน ราวกับทุกคนเริ่มตระหนักว่าหญิงสาวคนนี้ไม่ธรรมดา สายตาของแอร์โฮสเตสเบิกกว้าง ริมฝีปากเม้มแน่นจนแทบขาดอากาศ เหงื่อเม็ดเล็กๆผุดขึ้นตามขมับ หญิงสาวค่อยๆวางโทรศัพท์ลง เธอหันไปสบตากับแอร์โฮสเตสโดยตรง น้ำเสียงอ่อนโยนแต่แฝงด้วยอำนาจดังออกมา ฉันเป็นลูกสาวเจ้าของสายการบินนี้ค่ะ ห้องโดยสารถึงกับเงียบสนิท แม้แต่เสียงเครื่องยนต์ที่ดังก้องก็เหมือนหายไปจากโสตประสาท ทุกคนจับจ้องมาที่เธออย่างไม่เชื่อสายตา แอร์โฮสเตสยืนแข็งเหมือนรูปปั้น สีหน้าที่เคยเชิดสูงกลายเป็นซีดเผือด ริมฝีปากสั่นเครือไม่กล้าเอื้อนเอ่ยคำใด หญิงสาวสูดลมหายใจเข้า กลิ่นเครื่องปรับอากาศผสมกับกลิ่นเบาะหนังใหม่ชัดเจนขึ้น เธอรับรู้ทุกสัมผัสรอบกายราวกับเวลาเดินช้าลง เสียงผู้โดยสารเริ่มกระซิบกันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความตกใจ แววตาหลายคู่เปลี่ยนจากดูถูกเป็นยกย่อง หญิงสาวไม่แสดงความโกรธ เพียงแต่สายตาของเธอสงบนิ่ง แต่ความสงบนี้กลับกดดันจนคนรอบตัวรู้สึกอึดอัด แอร์โฮสเตสพยายามฝืนยิ้ม เธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว แต่ขาของเธอกลับสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ ความเงียบกินเวลายาวนาน เสียงหัวใจของทุกคนดังแข่งกับเสียงเครื่องบิน ทุกการหายใจเต็มไปด้วยความระแวดระวัง หญิงสาวเอียงหน้ามองหน้าต่างเครื่องบิน แสงแดดภายนอกส่องกระทบเข้ามาเป็นประกายแสบตา ความร้อนที่ลอดผ่านกระจกทำให้บรรยากาศข้างในยิ่งอึดอัด เธอกลับหันมาอีกครั้ง สายตายังคงแน่วแน่ไปยังแอร์โฮสเตส ทุกคำพูดที่กำลังจะหลุดออกมาทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ การทำงานของคุณคือการทำให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกปลอดภัย และได้รับการดูแลเท่าเทียมกัน น้ำเสียงของเธอนุ่มนวลแต่ทุกถ้อยคำหนักแน่นจนบีบหัวใจ แอร์โฮสเตสก้มหน้าลงทันที เสียงสะอื้นเบาๆดังลอดออกมา ความอับอายแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ผู้โดยสารบางคนถึงกับยกโทรศัพท์ขึ้นแอบบันทึกภาพ แต่บรรยากาศกลับเงียบเหมือนสนามรบ ทุกคนรู้ดีว่ากำลังเป็นพยานในเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด หญิงสาวยังคงนั่งนิ่ง สายตาสะท้อนความสุขุมและมั่นคง แต่ในใจของเธอกำลังตัดสินใจบางสิ่งที่อาจเปลี่ยนชะตาของแอร์โฮสเตสตลอดไป หญิงสาววางมือบนที่วางแขนเบาะอย่างมั่นคง เสียงเล็บแตะกับพลาสติกดังแผ่วเบา ทว่ากลับทำให้แอร์โฮสเตสรู้สึกเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอก ผู้โดยสารหลายคนเฝ้ามองด้วยลมหายใจสะดุด บางคนแทบจะไม่กระพริบตา บรรยากาศเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจหนักๆจากทุกทิศทาง หญิงสาวค่อยๆโน้มตัวไปด้านหน้า สายตายังคงตรึงอยู่กับใบหน้าของแอร์โฮสเตส ริมฝีปากของเธอขยับช้าๆ การดูถูกไม่ควรเกิดขึ้นบนเครื่องบินของพ่อฉัน คำพูดนั้นเสมือนคมมีดกรีดลึก แอร์โฮสเตสสะดุ้งเฮือก หัวใจเต้นรัวเหมือนกลองศึก ผู้โดยสารด้านข้างกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เสียงแห้งฝืดดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ ทุกคนรอคอยว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป หญิงสาวเอนหลังกลับ แสงไฟสีส้มเหนือศีรษะสะท้อนเงาบนใบหน้าของเธอ เงาที่ทอดยาวทำให้เธอดูยิ่งน่าเกรงขาม สายตาของแอร์โฮสเตสเริ่มพร่า เหงื่อไหลซึมจนซับออกด้วยผ้าเช็ดหน้าไม่ทัน มือที่ถือแฟ้มเอกสารสั่นจนกระดาษแทบร่วง หญิงสาวยกสายตาขึ้นเล็กน้อย เธอมองไปตามทางเดินเครื่องบิน เก้าอี้เรียงรายเป็นแถวอย่างเป็นระเบียบ แต่บรรยากาศกลับอึดอัดเหมือนคุกที่บีบรัดทุกลมหายใจ เสียงกดเข็มขัดนิรภัยจากผู้โดยสารดังกรุ้งกริ้งเป็นระยะ แต่กลับไม่อาจกลบเสียงหัวใจที่เต้นแรงของทุกคนได้ ทุกคนเหมือนกำลังนั่งอยู่ในฉากการพิพากษา ที่ไม่มีใครหลีกหนีได้ หญิงสาวเอ่ยต่อด้วยเสียงเรียบ คุณอาจคิดว่าคนที่แต่งตัวเรียบง่ายไม่มีค่า แต่ในความเป็นจริงทุกคนที่ซื้อตั๋วเครื่องบินก็คือแขกสำคัญของเรา คำพูดนั้นทำให้ผู้โดยสารหลายคนพยักหน้าอย่างเงียบๆ บางคนยิ้มออกมาด้วยความพอใจ บางคนถึงกับกอดอกแน่นราวกับได้รับความยุติธรรมแทน แอร์โฮสเตสกัดริมฝีปากจนเจ็บ ดวงตาเริ่มแดงก่ำ น้ำตาไหลเอ่อออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ หญิงสาวมองเธอนิ่งๆ ราวกับกำลังให้โอกาสสุดท้าย โอกาสที่จะเลือกว่าจะถอยกลับอย่างอับอาย หรือจะยืนหยัดด้วยการขอโทษ เสียงเครื่องยนต์ยังคงดังครืนครั่นใต้ท้องเครื่อง สั่นสะเทือนไปทั่วร่างกาย แต่เสียงนั้นกลับไม่ดังเท่าความเงียบที่กดดันอยู่ตรงกลางห้องโดยสาร แอร์โฮสเตสค่อยๆก้าวเข้ามา หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาจากอก เธอหยุดยืนตรงหน้าหญิงสาว ริมฝีปากขยับช้าๆราวกับต้องรวบรวมความกล้าอย่างที่สุด ผู้โดยสารทุกคนเงี่ยหูฟัง ทุกแววตาจับจ้องเหมือนกำลังรอประโยคที่อาจเปลี่ยนชีวิตใครบางคนไปตลอดกาล เสียงของแอร์โฮสเตสดังออกมาเบาๆ แต่ชัดเจนพอที่ผู้โดยสารทั้งแถวจะได้ยิน ขอโทษค่ะ ดิฉันผิดเอง ริมฝีปากของเธอสั่นสะท้าน ดวงตาที่เอ่อไปด้วยน้ำตาสะท้อนประกายความกลัวและอับอาย เธอก้มหน้าลงต่ำจนแทบติดพื้นพรมทางเดินเครื่องบิน ผู้โดยสารบางคนเบิกตากว้าง บางคนยกมือปิดปากด้วยความตกใจ ไม่เคยมีใครคิดว่าจะได้เห็นแอร์โฮสเตสที่เคยเชิดหน้าต้องยอมก้มศีรษะต่อผู้โดยสาร หญิงสาวนิ่งเงียบ เธอไม่ตอบรับคำขอโทษทันที เพียงจ้องไปที่ร่างตรงหน้าด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก บรรยากาศรอบตัวเหมือนถูกบีบให้เงียบสงัด แม้แต่เสียงหายใจยังดังเกินไปในความรู้สึกของทุกคน หัวใจแต่ละดวงเต้นแรงจนแทบหลุดออกมาจากอก หญิงสาวค่อยๆเอียงศีรษะเล็กน้อย เธอยกมือขึ้นจับพนักเก้าอี้ เสียงเล็บเสียดสีกับผ้าหุ้มเบาะดังแผ่ว แต่กลับทำให้แอร์โฮสเตสสะดุ้งราวกับถูกตี สายตาของผู้โดยสารหลายคู่เริ่มเปลี่ยน จากความตื่นเต้นกลายเป็นการจับตามองด้วยความสงสัย ทุกคนอยากรู้ว่าเธอจะตัดสินชะตาของแอร์โฮสเตสอย่างไร หญิงสาวสูดลมหายใจลึก กลิ่นหอมอ่อนๆของน้ำยาปรับอากาศภายในเครื่องบินไหลผ่านจมูก เธอรู้สึกถึงความเย็นของอากาศที่ไหลเวียนรอบกาย แต่ภายในอกกลับร้อนวูบขึ้นอย่างประหลาด เธอเอ่ยช้าๆ คำขอโทษ ไม่ได้ลบความรู้สึกที่คุณทำกับฉันเมื่อครู่ได้ทันที เสียงนั้นราบเรียบแต่แฝงด้วยความหนักแน่น คำพูดแต่ละคำเหมือนก้อนหินที่ถ่วงลงในหัวใจของแอร์โฮสเตส เธอทรุดตัวลงเล็กน้อยเหมือนกำลังรับโทษ ผู้โดยสารบางคนพยักหน้า บางคนถอนหายใจอย่างแรงเหมือนกดดันแทน แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยแทรก หญิงสาวขยับมือแตะกระเป๋าผ้าที่วางข้างตัว สัมผัสเนื้อผ้าที่หยาบกร้านแต่เต็มไปด้วยความคุ้นเคย มันคือสิ่งที่บ่งบอกถึงความเรียบง่ายในชีวิตจริงของเธอ และมันก็เป็นเครื่องย้ำเตือนว่าความเป็นคนไม่ได้วัดจากสิ่งที่สวมใส่ เธอเงยหน้ามองไปยังแสงไฟเหนือศีรษะ ดวงไฟสีขาวซีดที่กระพริบเล็กน้อย ราวกับกำลังสะท้อนความจริงอันไม่เสถียรของโลกใบนี้ เสียงประกาศกัปตันดังแทรกเข้ามา เครื่องบินจะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าในอีกไม่กี่นาที ขอให้ทุกท่านคาดเข็มขัดนิรภัย ทุกคนทำตามโดยอัตโนมัติ เสียงเข็มขัดนิรภัยดังแกรกกรึกไปทั่วห้องโดยสาร แต่ความตึงเครียดในใจใครหลายคนยังไม่คลาย แอร์โฮสเตสยืนก้มหน้า น้ำตาไหลรินลงบนแฟ้มเอกสารที่เธอกำแน่น มือสั่นจนกระดาษยับยู่ยี่ หญิงสาวยังคงนั่งนิ่ง แววตาไม่คลายความกดดัน เธอเหมือนกำลังรอเวลาที่เหมาะสม เพื่อจะพูดบางสิ่งที่ชี้ชะตาทั้งหมด บรรยากาศในห้องโดยสารหนักหน่วงขึ้นอีกครั้ง เสียงเครื่องยนต์ที่ดังสนั่นเหมือนจะกลืนกินทุกอย่าง แต่ในหัวใจของผู้โดยสารกลับดังชัดเพียงคำถามเดียว หญิงสาวจะทำอย่างไรกับแอร์โฮสเตสผู้นี้ต่อไป เครื่องบินเริ่มเคลื่อนตัวออกจากประตูทางออก แรงสั่นสะเทือนเบาๆส่งผ่านพื้นขึ้นมาถึงเท้า เสียงล้อเสียดสีกับทางวิ่งดังครืดคราด บรรยากาศภายในห้องโดยสารเหมือนถูกกดให้แน่นขึ้น หญิงสาวยังคงนั่งสงบนิ่ง แต่สายตาที่จับจ้องไปยังแอร์โฮสเตสยังคงเหมือนมีคมมีดซ่อนอยู่ ทุกคนรอบข้างรับรู้ถึงแรงกดดันนั้นจนแทบหายใจไม่สะดวก แอร์โฮสเตสพยายามยืดตัวตรง แต่ไหล่กลับสั่นอย่างควบคุมไม่อยู่ เธอขยับปากเหมือนอยากจะพูดอะไรสักอย่าง ทว่าคำพูดกลับติดอยู่ในลำคอ ผู้โดยสารหลายคนก้มหน้าลง พยายามไม่มองเหตุการณ์ตรงหน้า แต่ความอยากรู้ก็ทำให้สายตาเหลือบขึ้นมาบ่อยครั้ง ราวกับกำลังติดอยู่ในละครที่ไม่อาจละสายตาได้ หญิงสาวยกมือขึ้น เส้นผมที่หลุดลงมาปรกข้างแก้มสะบัดเบาๆ ท่าทางนั้นสง่างามจนผู้โดยสารบางคนเผลอกลั้นหายใจ เธอเอ่ยเสียงเรียบช้าๆ คุณรู้หรือไม่ว่าคำพูดดูถูกเพียงประโยคเดียว สามารถทำร้ายคนได้ลึกยิ่งกว่ามีด เสียงนั้นดังแผ่วแต่กลับชัดเจนในห้องโดยสารที่เงียบสนิท มันไหลซึมเข้าไปในหัวใจของทุกคนที่ฟัง บางคนถึงกับก้มลงหลบสายตาราวกับถูกตำหนิไปด้วย แอร์โฮสเตสยกมือขึ้นกุมอก น้ำตาไหลไม่ขาดสาย เธอสบตากับหญิงสาวเพียงชั่ววินาที ก่อนจะรีบก้มหน้าลงอีกครั้งเหมือนทนไม่ไหว เครื่องบินเร่งความเร็ว เสียงลมพัดกระแทกตัวถังดังโครมคราม แรงกดดันจากการทะยานขึ้นฟ้าส่งผลให้ผู้โดยสารเอนหลังไปตามแรงเหวี่ยง แต่แรงกดดันทางอารมณ์กลับหนักหนากว่าแรงเครื่องยนต์หลายเท่า หญิงสาววางฝ่ามือลงบนต้นขา เธอกำแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้น หัวใจเต้นแรงไม่แพ้เสียงเครื่องยนต์ที่ดังก้อง แต่ใบหน้าของเธอยังคงสงบนิ่งไร้รอยสะท้อน เธอหันไปสบตาผู้โดยสารรอบๆ บางคนยิ้มให้เธออย่างให้กำลังใจ บางคนพยักหน้าอย่างเห็นด้วย บรรยากาศเต็มไปด้วยความเคร่งขรึมราวกับทั้งลำเป็นพยานร่วม หญิงสาวเอ่ยต่อ ทุกคนมีศักดิ์ศรีไม่ว่าจะจนหรือรวย ไม่ว่าจะใส่เสื้อผ้าธรรมดาหรือหรูหรา และหน้าที่ของคุณคือการปกป้องศักดิ์ศรีนั้นไม่ใช่ทำลายมัน เสียงเธอชัดเจนทุกถ้อยคำ สะท้อนก้องในหัวใจผู้ฟังเหมือนระฆังกลางหุบเขา หลายคนถึงกับปรบมือขึ้นโดยไม่ทันคิด เสียงปรบมือดังสะท้อนก้องไปทั่วห้องโดยสาร แอร์โฮสเตสสะดุ้งเฮือก ใบหน้าซีดเผือดจนแทบไร้สีเลือด เสียงปรบมือเหล่านั้นเหมือนเป็นคำพิพากษาที่ตอกย้ำความผิดของเธอ หัวใจเธอเหมือนถูกบีบแน่นจนหายใจแทบไม่ออก หญิงสาวหันกลับมา สายตานิ่งสงบแต่เยือกเย็นจนน่าขนลุก บรรยากาศกลับเงียบลงอีกครั้ง ทุกคนรอคอยคำตัดสินขั้นสุดท้ายจากปากของเธอ เธอสูดลมหายใจลึก เสียงลมผ่านเข้าปอดดังชัดเจนในห้วงเวลานั้น ก่อนจะเอ่ยคำที่ทำให้ทั้งห้องโดยสารแทบหยุดหายใจ หลังจากเครื่องบินลำนี้ถึงที่หมาย ฉันจะตัดสินใจ ว่าคุณควรอยู่ที่นี่ต่อไปหรือไม่ แอร์โฮสเตสตัวสั่นเทาเหมือนถูกลมหนาวพัดซ้ำ เธอพยายามจะเอ่ยอะไรบางอย่าง แต่เสียงในลำคอกลับแหบแห้งราวกับสายเสียงไม่ยอมทำงาน ผู้โดยสารหลายคนเริ่มซุบซิบกันเบาๆ คำพูดลอยไปตามอากาศเหมือนเสียงกระซิบในความมืด เธอเป็นลูกสาวเจ้าของจริงๆเหรอ ถ้าเป็นเรื่องจริงอนาคตของแอร์โฮสเตสคนนั้นจบแน่ หญิงสาวนั่งพิงเก้าอี้ เธอหลับตาลงชั่วครู่ราวกับกำลังเก็บซ่อนอารมณ์ ความเงียบงันนั้นกลับยิ่งทำให้ทุกคนรู้สึกกดดัน เหมือนกำลังรอระเบิดเวลาที่นับถอยหลังทีละวินาที เสียงลมด้านนอกพัดกระแทกตัวถังเครื่องบิน ดังอื้ออึงราวกับคลื่นทะเลโหมซัด แรงสั่นสะเทือนเบาๆผ่านเก้าอี้ขึ้นมาถึงแผ่นหลัง มันสอดคล้องไปกับจังหวะหัวใจของแอร์โฮสเตส ที่เต้นแรงจนแทบทะลุอก หญิงสาวลืมตาขึ้นอีกครั้ง ดวงตาของเธอเป็นประกายคมกริบเหมือนคมดาบ เธอหันไปมองแอร์โฮสเตสโดยไม่ละสายตา เพียงแค่นั้นก็ทำให้ขาของแอร์โฮสเตสอ่อนแรงแทบทรุด ผู้โดยสารบางคนแอบยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย เลนส์กล้องสั่นเล็กน้อยเพราะมือที่ตื่นเต้น ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองกำลังอยู่ท่ามกลางเหตุการณ์ที่วันหนึ่งจะถูกเล่าขาน หญิงสาวยกมือแตะกระเป๋าผ้าใบเก่าของตน เสียงรูดซิปเบาๆดังขึ้น ภายในมีกล่องเล็กๆที่เธอหยิบออกมาอย่างช้าๆ เพียงแค่การเคลื่อนไหวนั้นก็ทำให้ผู้โดยสารหลายคนเผลอกลั้นหายใจ กล่องถูกวางบนตัก แอร์โฮสเตสมองมันตาไม่กระพริบ หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บแปลบ เธอคิดไปต่างๆ นานาว่า ข้างในอาจเป็นเอกสารสำคัญ หรือหลักฐานบางอย่าง หญิงสาวเปิดฝากล่อง ภายในเป็นเพียงการ์ดเล็กๆ ที่มีโลโก้สายการบิน และชื่อของเธอถูกสลักไว้อย่างชัดเจน บัตรประจำตัวบุตรสาวเจ้าของสายการบิน เสียงหายใจดังฮือในห้องโดยสาร ผู้โดยสารบางคนอ้าปากค้างด้วยความตกใจ บางคนพึมพำออกมาเบาๆ จริงแท้แน่นอน แอร์โฮสเตสยกมือขึ้นปิดปาก น้ำตาที่คลออยู่แล้วไหลพรั่งพรูออกมา เธอรู้ทันทีว่าไม่มีทางหนีความจริงนี้ได้ ทุกสายตาทุกเลนส์กล้องกำลังจับจ้องความผิดพลาดของเธอ หญิงสาวปิดกล่องลงอย่างสงบ เธอวางมันกลับลงไปในกระเป๋า จากนั้นเงยหน้าขึ้นช้าๆ น้ำเสียงเย็นเฉียบหลุดออกมาอีกครั้ง ฉันไม่แน่ใจว่าคุณเหมาะสมจะใส่ชุดเครื่องแบบนี้ต่อไปหรือไม่ คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าใส่กลางอกแอร์โฮสเตส เธอทรุดนั่งลงกับพื้นพรม เสียงสะอื้นดังลอดออกมาจนผู้โดยสารด้านข้างได้ยินชัด บรรยากาศในห้องโดยสารตึงเครียดถึงขีดสุด ความเงียบถามลงมาเหมือนคลื่นยักย้าย ทุกคนรู้ดีว่าหลังจากเครื่องบินลำนี้แตะพื้น จะมีบางสิ่งที่เปลี่ยนไปตลอดกาล เมื่อเครื่องบินค่อยๆ ลดระดับเพื่อลงสู่รันเวย์ เสียงกัปตันประกาศดังขึ้นอย่างสงบนิ่ง เรากำลังจะถึงจุดหมายในไม่กี่นาทีข้างหน้าขอให้ทุกท่านคาดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อย ผู้โดยสารทุกคนทำตาม บรรยากาศในห้องโดยสารยังคงเงียบแต่เต็มไปด้วยความคาดหวัง ทุกสายตายังคงจับจ้องมาที่หญิงสาวและแอร์โฮสเตส หญิงสาวหันมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงอาทิตย์อ่อนๆส่องลอดเข้ามา เธอสูดลมหายใจลึกราวกับปล่อยวางสิ่งที่กดดันมาตลอดเที่ยวบิน เมื่อเครื่องบินแตะพื้นอย่างนุ่มนวล เสียงปรบมือจากผู้โดยสารดังขึ้นเป็นจังหวะ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพราะการลงจอดที่ปลอดภัย หากเป็นการระบายความกดดันที่สะสมมาตลอดเหตุการณ์ หญิงสาวหันกลับมามองแอร์โฮสเตส ดวงตาของเธออ่อนลงเล็กน้อย น้ำเสียงไม่เข้มงวดดังเดิมแต่กลับนุ่มนวลขึ้น ฉันให้โอกาสคุณครั้งนี้ให้เป็นบทเรียน แอร์โฮสเตสเงยหน้าขึ้นน้ำตายังคลอ เธอก้มศีรษะลงลึกที่สุดในชีวิต ขอบคุณค่ะดิฉันจะไม่ลืม ผู้โดยสารบางคนยิ้มออกมาอย่างโล่งใจ บรรยากาศที่เคยตึงเครียดค่อยๆคลายลง เสียงพูดคุยแผ่วเบาเริ่มกลับมาอีกครั้ง หญิงสาวเก็บของของเธอช้าๆ เธอเดินออกจากเครื่องบินอย่างสง่างาม ทุกก้าวเต็มไปด้วยความมั่นใจและศักดิ์ศรี ทันทีที่เธอก้าวออกจากประตู สายตาผู้โดยสารหลายคู่ยังคงติดตามเธอ ไม่ใช่เพราะฐานะของเธอ แต่เพราะความจริงที่ว่า เธอได้สอนให้ทุกคนเห็นคุณค่าของความเคารพ เรื่องราวบนเครื่องบินเที่ยวนี้จบลงด้วยความสงบ แต่กลายเป็นบทเรียนที่ฝังลึกในใจของทุกคน โดยเฉพาะแอร์โฮสเตสคนนั้นที่จะไม่มีวันลืมเลยว่า ศักดิ์ศรีของผู้โดยสารสำคัญกว่าทุกสิ่ง